เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยทำเลดีท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกอยู่นะครับ แปลงนี้พื้นที่กว้างขวางถึงสามร้อยหกสิบสามตารางวาเลยครับ ติดถนนคอนกรีตนะครับเดินทางสะดวก ตัวบ้านอย่างสภาพดีเลยครับ พื้นที่ตัวบ้านนะครับพื้นที่ตัวบ้านสองร้อยตารางเมตรครับ สองร้อยตารางเมตรกว่าด้วยนะครับมีสี่ห้องนอน สองชั้นนะครับมีระเบียงด้านบนมีห้องนั่งเล่น มีดาดฟ้าไว้นั่งรับลมชมวิว มีศาลาหน้าบ้านด้วยทำประกอบกิจการต่างๆได้อีกเพียบนะครับ จะดัดแปลงทำเป็นโรงจอดรถทำโกดังห้องเก็บของหรือก่อล้อเป็นบ้านได้เลยครับศาลาใหญ่มาก ติดถนนคอนกรีตด้านหน้าถนนดีเดินทางสะดวก ดูกันเรื่อยๆก่อนนะครับพร้อมโรงเชือดนะครับมีใบอนุญาตด้วย ในบ้านนะครับมีพื้นที่สวย เปิดร้านค้าร้านขายอาหารก็ได้ ธนาคารประเมินเฉพาะตัวที่ดิน หนึ่งล้านแปดแสนบาทครับเฉพาะตัวที่ดินไม่รวมบ้านครับตอนนี้มีบ้านด้วย ขายสามล้านห้าแสนบาทนะครับท่านใดสนใจไปดูกันก่อนได้พิกัดอยู่พนัสนิคมนะครับพนัสนิคมอยู่จังหวัดชลบุรี เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเรียบร้อยนะครับจะสอบถามข้อมูลนะดูที่ดูบ้านใส่ตรงเข้ามาได้ทางเราเป็นเพียงสื่อกลางไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ เจ้าของขายเองได้ราคาเจ้าของเองติดต่อกับเจ้าของเองได้เลย คุ้มๆครับ สนใจใส่ตรงเข้าไปได้เลยครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้ายังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ